สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Jackkup นะครับผม ตอนนี้เราก็มีชื่อรายการแล้วนะครับผม รายการของเรามีชื่อว่า โดยในรายการนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะครับลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันกับแจ็คนี่แหละนะครับ โดยอันนี้เป็น EP แรกนะครับผม EP แรกเราจะพูดถึงในเรื่องของการเตรียมตัวสำหรับคนที่กำลังเริ่มลดน้ำหนักว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับการเริ่มลดน้ำหนักจริงๆนะครับผม โดยตอนนี้เรามีเวลาทั้งหมด 9 วันนะครับก่อนจะถึงวันปีใหม่นะครับไม่นับวันที่ 31 กับ 1 นะ เพราะว่า 31 กับ 1 อาจจะมีกินเลี้ยงหรืออาจจะมีไปเที่ยวกับเพื่อนๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมตัวยังไงนะครับใน 9 วันเนี่ยเพื่อที่จะลดน้ำหนัก เราจะเริ่มลดน้ำหนักกันวันที่ 1 มกราคมนะครับผมสำหรับการเตรียมตัว 9 วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างโอเคนะวันนี้เราจะมาพูดกันนะครับทำไมถึงต้องเตรียมตัวนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าถ้าเราได้เตรียมตัวมาก่อนเนี่ยเราก็จะเริ่มค่อยๆปรับพฤติกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับเราจะได้ไม่ต้องแบบ เปลี่ยนกระทันหันแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกว่าแบบชีวิตเราเปลี่ยนหรือแปลกมากไปกว่าเดิมนะครับเราจะค่อยๆเปลี่ยนมันไปทีละนิดนะครับโดยที่ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆขึ้นก่อนยังไม่เริ่มแบบอดคุมอาหารหรือทำอะไรก็ตามนะครับหรือยังไม่เริ่มออกกำลังกายหนักเราจะทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันธรรมดาปกติทั่วๆไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยทุกๆคนก็ต้องคอยดูอย่างที่ดูไปคลิปแรกนะครับก็คือในเรื่องของการเตรียมตัวก่อนที่เราจะออกกำลังกายถูกไหม นะครับตอนนี้เราเริ่มที่จะเริ่มออกแล้วเราเริ่มที่จะทำแล้วเรากำลังลงมือทำนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนเนี่ย ค่อยๆนะครับปรับตัวเองไปเรื่อยๆนะครับโดย step ที่1นะครับอย่างแรกเลยที่เราจะทำนะครับผมเราจะทำชีวิตปกติธรรมดาเลยเราจะกินทุกอย่างเหมือนปกตินะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงนะครับการกินของเราเนี่ยให้แปลกไปกว่าเดิมสักนิดนึงก็คืออาจจะลดในเรื่องของนะครับน้ำตาล เรื่องของของทอดของมันนะครับหรือไขมันต่างๆนะครับผม และที่สำคัญเลยนะครับลดในเรื่องของขนมขบเคี้ยวหรือว่าพวกน้ำหวานนะครับอาจจะเป็นน้ำหวานทางเลือกเปลี่ยนเป็นพวกที่มีแคลอรี่ต่ำนะครับอย่างเช่น Zero หรือว่า Max อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งเป็นอาหารทางเลือกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ติดนะครับน้ำหวานนะครับผมโอเคนะ อันนี้คือ step แรกเลยนะครับ step ที่2นะครับผมในเรื่องของตรงนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มสัญญากันก่อนว่าเราจะเริ่มนะครับออกกำลังกายทุกๆวันนะครับผมทุกๆวันในที่นี้คือใน 9 วันเราจะเริ่มออกกำลังกายทุกๆวันอย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะครับไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอย่างเช่นเดินวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำนะครับหรือว่าเต้นแอโรบิกหรือทำอะไรก็ได้นะครับผมเล่น weight ก็ได้นะครับโดยระยะเวลาที่เราจะทำเนี่ยเราจะมีเวลาทั้งหมดนะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับผมวันที่ 31 กับ 1 เนี่ยผมอาจจะให้ทุกคนฟรีเป็น ไปกินเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยปกติได้นะครับแล้วเราจะมาเริ่มคุมอาหารหรือออกกำลังกายจริงจังในวันที่1มกราคมนะครับในคลิปถัดไปนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนควรจะเตรียมเลยนะครับก็คือในเรื่องของ ระยะเวลานะครับผู้คนตั้งเป้าหมายเลยว่าเราจะเริ่มทำกัน กี่เดือนนะครับลดน้ำหนักกี่กิโลกรัมนะครับตั้งเป้าหมายของตัวเองไว้ก่อนนะตั้งเป้าหมายไว้นะครับแล้วเราก็จะเริ่มทำกันวันที่1นั่นเองโอเคนะ สำหรับใครที่มีปัญหาหรือโรคประจำตัวนะครับแนะนำให้ไปพบแพทย์ก่อนนะครับรับคำปรึกษาจากแพทย์หรือว่ารับการวินิจฉัยก่อนให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราค่อยที่จะนำข้อจำกัดตรงนั้นนะมาตัดปัญหาที่เรากำลังทำเรื่อยๆนะครับโอเคนะ สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับปัญหาด้านสุขภาพมีอะไรที่น่าเป็นห่วงบ้างอย่างเช่นเรื่องของคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับคนที่เป็นโรคความดันคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับผมแล้วก็คนที่มีโรคเกี่ยวกับเรื่องข้อต่อต่างๆนะครับหรือมีการบาดเจ็บนะครับผมสี่โรคหลักๆนี้เนี่ยมันจะมีอุปสรรคซะหน่อยนะครับสำหรับการลดน้ำหนักเพราะฉะนั้น เพิ่มให้ไทรอยด์อีกอันนึงนะครับเพราะฉะนั้น บุคคลพิเศษพวกนี้อาจจะต้องได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์นะครับผมเพื่อรับการวินิจฉัยที่ถูกต้องก่อนที่จะลงมือลดน้ำหนักนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองโอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำแนะนำนะครับผมเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับการวินิจฉัยก่อนเรียบร้อยนะ สำหรับคนที่นะครับทำอาหารไม่สะดวกทำอาหารหรือว่า ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารนะสามารถที่จะซื้ออาหารนะครับปกติได้จากร้านค้าทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งหรือว่าจะเป็น ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับแต่ว่าอาจจะขออนุญาตควบคุมนิดนึงนะในเรื่องของการผัดน้ำมันนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราไปสั่งอาหารที่ร้านถูกไหมปกติเขาก็จะเอาน้ำมันมาผัดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเขาก็เริ่มจะเข้าใจแล้วก็รักสุขภาพมากขึ้นเนาะคนเริ่มรักสุขภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทางเลือกอย่างเช่นผัดน้ำได้ไหมคะหรือว่าเอาน้ำพวกน้ำต้มไก่หรืออะไรพวกนี้มาผัดเขาจะมีน้ำของเขาเองนะครับเป็นน้ำทรงน้ำซุปอะไรเงี้ยซึ่งในน้ำพวกนี้มันก็จะค่อนข้างได้รับไขมันที่น้อยกว่าน้ำมันนะครับแล้วอีกอย่างคือมันจะทำให้รสชาติมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากจนเกินไปนะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องตอนนี้สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มลดน้ำหนักหรือกำลังจะลดน้ำหนักไปพร้อมกันกับแจ็คเนี่ย ไม่ต้องคิดมากนะครับปรับตัวปกติธรรมดาไปเลยเนาะนะฮะ โอเคคราวนี้มาพูดในเรื่องของนะครับคนที่ลดน้ำหนักอยู่นะครับแล้วกำลังจะรู้สึกว่าน้ำหนักมันตันนะครับรู้สึกว่าน้ำหนักมันแบบคงที่เหลือเกินมันไม่ขยับไปไหนเลยนะครับผมมัน เขาเรียกว่ายังไงอะลดมาสักพักนึงแล้วแต่ว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักนะครับจะอยากจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าในเรื่องของการเจาะลึกเดี๋ยวจะเอาไว้ในคลิปหน้านะครับแต่ว่าเริ่มต้นเลยเรากลับมากินอาหารปกติก่อนยังไม่ต้องคุมอะไรให้มันมากนะครับช่วงแรกๆน้ำหนักอาจจะขึ้นหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสมันนะแล้วเราเริ่มลดใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งควบคุมอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยควบคุมในเรื่องของอาหารนะครับเช่นอะไรนะครับลดหวานลดมันลดทอดนะครับผมแล้วก็ลดในเรื่องของขนมทานเล่น นะครับลดลงมานิดนึงลดในที่นี้คือไม่ได้ตัดทิ้งนะแค่ลดมันลงนะครับให้มันน้อยลงหรือว่าใครที่หยุดกินได้เลยก็จะดีมากนะครับ อย่างที่2นะครับอย่างที่2ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเริ่มออกกำลังกายเป็นประจำมากขึ้นไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ได้เดินวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือว่าเล่นเวทหรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เป็นการออกกำลังกายเล่นกีฬาก็ได้ตีแบดเตะฟุตบอลนะครับเล่นบาสเกตบอลหรือทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นกิจกรรมในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับทุกอย่างที่กำลังพูดมาเนี่ยแจ็คก็ต้องการให้ทุกคนเนี่ยปรับพฤติกรรมนะครับเริ่มปรับพฤติกรรมจากเล็กๆเพราะว่าในการที่เราเปลี่ยนไปเลยเนี่ยเปลี่ยนไปเลยหักดิบทำไปเลยเนี่ยมันจะทำให้เกิดโอกาสในการหยุดทำได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าบางครั้งทุกๆคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นชีวิตประจำวันหรือมันปกติจนทำได้ทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในช่วงของการทำแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยหรือหยุดแล้วก็พักไปนะครับเพราะฉะนั้น แจ็คไม่อยากให้ทุกคนหักโหมค่อยๆเริ่มทำเริ่มจากช้าๆเริ่มจากน้อยๆค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับเก็บไปทีละนิดแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองให้รู้สึกว่ามันเป็นชีวิตประจำวันแล้วมันจะทำให้การลดน้ำหนักของเรามันง่ายขึ้นนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเริ่มเตรียมตัวกันนะตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วเรามาเจอกันอีกทีวันที่1มกราคมนะครับว่าเราจะทำยังไงเริ่มลดน้ำหนักยังไงควบคุมอาหารยังไงแล้วก็ออกกำลังกายยังไงดีเดี๋ยวแจ็คจะเจาะลึกลงไปในคลิปต่อไปโอเคนะครับใครที่ดูจบแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube Jackkup ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามในเพจ Jackkup นะครับผมจะลงคอนเทนต์แล้วก็ แชร์ประสบการณ์นะครับในแต่ละวันให้ทุกๆคนได้อ่านนะครับผมเผื่อเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากดูรูปนะครับก็เข้าไปติดตามที่ IG Jackkup นะครับผมโอเควันนี้แจ็คขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็รักสุขภาพตัวเองนะครับพบเจอแต่สิ่งดีแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คาดหวังไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย